น้ำมันเตาคุณภาพดีกว่า แปดหมื่นแปดพัน ลิตร ซึ่งบรรทุกอยู่ในเรือสัญชาติไทยสองลำ คือเรือโอเชียนกรีนและเรือสอพูนสุข ลักลอบหนีศุลกากร และถูกเจ้าหน้าที่ส่วนสืบสวนปราบปรามทางทะเลตรวจยึดจับกุมได้ เมื่อช่วงค่ำวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริเวณด้านหลังเกาะสีชังจังหวัดชลบุรี จากการสอบสวนพบว่าเรือโอเชียนกรีน มีนายพระรถแย้มสวนเป็นนายเรือ นายสงครามสิทธิรุ่งช่างเครื่องเรือ บรรทุกน้ำมัน แปดหมื่น ลิตร ส่วนเรือบรรทุกน้ำมันสอพูนสุข มีนายวิเชียรว่นกระโทกเป็นผู้ควบคุมเรือ โดยมีนายสุภรัตน์แตงประเสริฐเป็นนายช่างเรือ และมีนายทุนชื่อเอกไม่ทราบนามสกุลเป็นผู้ว่าจ้าง รวมมูลค่าของกลางคิดเป็นเงินราว สิบ ล้านบาทเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาเป็นความผิดตามกฎหมายศุลกากร ฐานลักลอบนำสินค้าน้ำมันดิบ จึงยึดน้ำมันและเรือทั้งสองลำดำเนินคดีกับลูกเรือต่อไป
ได้สืบทราบมานะครับว่ามีการลักลอบการขนน้ำมันนะครับเถื่อนเนี่ยนะครับจากตรงที่ละติจูด สิบสาม องศา สิบสาม ลิบดานะครับกับลองติจูดที่ หนึ่งร้อย องศา ห้าสิบ ลิบดาตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเขตแนวที่ เคยมีการขนส่งตรงนี้มาแล้วเราก็ได้เฝ้าระวังในจุดนี้มาตลอดนะครับเคยจับไปได้แล้วนะครับเราก็จะได้ดูตรงนี้มาตลอดนะครับว่าจะมีการลักลอบ ในเรื่องของการ ซื้อขายน้ำมันเถื่อนตรงนี้หรือไม่นะครับก็เมื่อคืนก็จับได้นะครับในเรือสองลำนะครับ
น้ำมันที่ตรวจยึดได้ในครั้งนี้เป็นน้ำมันเตาคุณภาพสูง มีราคาขายอยู่ที่ลิตรละ สิบห้า บาท แต่ลักลอบขายในทะเลที่ราคาลิตรละ แปด บาท สำหรับบริเวณที่จับกุมเรือสองลำนี้ คือบริเวณด้านหลังเกาะสีชัง ซึ่งเป็นจุดที่มีการจับกุมเรือลักลอบบรรทุกน้ำมันดิบหนีศุลกากรและเข้มงวดในการสกัดกั้นมากที่สุด แต่ก็ยังมีเรือลักลอบขนถ่ายน้ำมันเถื่อนเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ มีเรือต่างชาติเข้าออกจำนวนมาก ทั้งยังเป็นย่านโรงงานอุตสาหกรรม สามารถลำเลียงน้ำมันต่อไปยังบางปะกงและสมุทรสาคร เพื่อจำหน่ายให้โรงงานในเขตจังหวัดสมุทรสาครได้ง่ายอีกด้วย อธิบดีกรมศุลกากรยังกำชับให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดในการสกัดกั้นป้องกันและปราบปรามเรือที่บรรทุกสินค้าหนีภาษี ไม่เพียงแค่น้ำมันเชื้อเพลิงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสินค้าเกษตรด้วย
นอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยก็ยังมีสินค้าเกษตรนะครับหอมกระเทียมอะไรต่างๆเหล่านี้ที่ลักลอบมาแล้วก็เป็นการเบียดเบียนผู้ประกอบการอาชีพเกษตรกรรมของเราด้วยนะครับซึ่งเราก็ได้ทำ มาตรการกับทางผู้ประกอบสินค้าเกษตรล่วงหน้าไปแล้วด้วยว่า ก่อนถึงฤดูการผลิตนี้เนี่ยเราจะมีมาตรการในการที่จะช่วยเหลือป้องกันอย่างไรมีการทำ network ทำรายต่างๆเหล่านี้ใครสามารถที่จะแจ้งเบาะแสมายังในด่านต่างๆได้นะครับ
ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานในกรมศุลกากรทำการจับกุมน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งน้ำมันดิบน้ำมันดีเซลน้ำมันเบนซินและน้ำมันชนิดอื่นๆรวมทั้งสิ้นกว่า สามแสนแปดหมื่น ลิตรมูลค่าเกือบหกล้านบาทโดยเส้นทางลำเลียงน้ำมันเชื้อเพลิงพบว่าน้ำมันดีเซลจะมีการลักลอบขนส่งทางทะเลน้ำมันเบนซินขนส่งทางบกโดยเฉพาะชายแดนภาคใต้และน้ำมันเตาพบการลักลอบขนส่งมากที่สุดบริเวณอ่าวตัวกออ่าวไทยโดยเฉพาะบริเวณรอบเกาะสีชัง